แต่จำ โอเคผมพ่อน้องกรีน เอ เอฟ ห้า นะครับ วันนี้ผมออกมาปกป้องลูกสาวนิดนึงเพราะว่าในสื่อโซเชียลมีเดียเนี่ยลูกสาวผม โอ้โดนมากฮะผมก็ต้องขอโทษ แฟนคลับขอโทษ ประชาชนที่ดูทุกคนนะฮะแล้วในสื่อโซเชียลมีเดียทั้งหมดเนี่ยผมขอโทษ แทนลูกสาวผมนะฮะยังไงให้ให้ว่าในโซเชียลมีเดียทั้งหมดเนี่ยถ้าจะว่าลูกสาวผมว่าผมแทนแล้วกันครับ ที่ผมต้องมาชี้แจงวันนี้ เป็นเพราะว่าลูกสาวผมก็ดีคุณเคลลี่ก็ดี สิ่งที่เขาทำกันในสองคนเนี่ยที่เขามักจะใช้ว่าสองคนมีความรักต่อกันเนี่ยมันเป็นความดีงามนะครับไม่ใช่ไม่ดีงามแต่จำกัดความว่าสองคนรักกันเนี่ยมันก็ต้องมีครอบครัวด้วยครับ คุณก็มีครอบครัวของคุณเหมือนกันผมก็มีครอบครัวของผมเหมือนกัน มันต้องลงลงลงรอยด้วยกันทั้งทั้งสองฝั่ง ผมคิดว่าชีวิตของคนเราเนี่ยถ้าถ้าจะเลือกอยู่แค่สองคนในโลกนี้นะแล้วก็ความรักสองคนในโลกนี้โดยที่ผู้ใหญ่ไม่มีส่วนเกี่ยวข้องเลย มันไม่น่าเป็นความรักที่สวยงามได้ นะฮะงั้นผมขอเริ่มต้นจากลูกกีก่อนว่าผมเลี้ยงเขาเนี่ยเขาเป็นลูกสาวคนโตในบ้านผม ผมตีเขาผมดูแลเขาผม สอนเขาให้เป็นคนดีแล้วก็ให้อยู่ในกรอบตลอด เพื่อหวังว่าเขาเป็นพี่สาวคนโตที่จะ ดูแลน้องได้สอนน้องได้และเป็นกำลังใจกับหม่าม่าเขาได้แม่ก็ทุกอย่างได้ เราสอนให้เป็นคนดีครับ สุดท้ายแล้วผมผิดเองครับที่ว่าผมไม่เคยให้เขาคบผู้ชายเลยเราอยู่ในกรอบตลอด อยู่โรงเรียนผู้หญิงตลอดจนจนจบจนสอบมหาลัยได้เขาก็สอบ A แล้วเขาไปติด F เหมือนกัน ผมถึงถามเขาว่าตอนที่เขาสอบติดมหาลัยแล้วก็ติด F เหมือนกันเนี่ยจะเลือกอะไรเขาเลือก เอ เอฟ ทันทีเลย เขาบอกป้าไงหนูขอนะขอ เอ เอฟ นะหนูจะไป ผมก็ถามเขาว่าแล้วแล้วการเรียนล่ะเขาก็บอกว่ายังไงขอ drop ไปก่อน ขอ เอ เอฟ ก่อนผมก็ต้องยอม นะผมไม่รู้จะทำไงจะจะทะเลาะกับลูกก็ไม่ได้หรือว่าลูกเลือกเลือกทางนั้นแล้วก็ให้ลูกไป ฉะนั้นสิ่งนี้เป็นสิ่งจริงที่มันเกิดขึ้นแล้วก็ห้าปีมานี้เนี่ยผมก็ต้องธุรกิจผมเหมือนกันผมมาได้งานที่อควาเรียมสงขลาผมก็ต้องมาดูแลที่อควาเรียมสงขลาเดินทางไปกลับไปกลับตลอดเวลาเวลาผม คือกลายเป็นว่าดูแลลูกน้อยลงไป นะฮะแต่สิ่งที่ตอบโจทย์ได้คือว่าผมก็พยายามทำดีที่สุดให้กับลูกสาวผมผมรักลูกสาวผมนะฮะจนวันหนึ่งเราไม่ทราบว่าพอวันหนึ่งจู่ๆคุณแคลรี่เดินเข้ามาบ้านผม คุณคุณเคลลี่มาบอกป้าครับผมขอจีบลูกสาวป้าหน่อยนะครับ ผมไม่เคยกีดกันเลยผมว่ายินดีครับแต่ผมว่าขอนะคุณเคลลี่นะให้ลูกสาวเรียนหนังสือให้จบก่อน ได้ไหมครับอดทนนะเราเป็นลูกชายต้องอดทนนะนะผมยินดีครับลูกสาวผมรักใครผมต้องรักด้วย นะอันนี้เป็นผมยังยืนยันอย่างนี้ตลอดเวลาเลยเพราะฉะนั้นคุณเคลลี่คุณต้องอดทนหน่อยสิครับนะผมผมว่าวันนี้เนี่ยคุณฟ้องผมเนี่ยผมก็เลยผมก็ยังงงงแล้วคุยกับเพื่อนฝูงคุยกับทุกคนที่รู้เรื่องว่าเฮ้ย ผมผมผมเป็นใครอ่ะผมเป็นพ่อภาษาอะไรอ่ะเนี่ยเขาจีบลูกสาวคุณแล้วมาฟ้องผมฟ้องพ่อของลูกสาวเนี่ยผมก็ไม่รู้พูดยังไงดีเพราะว่าจริงๆแล้วเราพยายามบอกลูกกรีนแล้วว่าลูกกรีนเรียนให้จบก่อน นะลูกกรีนเชื่อเหอะเชื่อป้าเรียนให้จบก่อนแล้วทุกอย่างลูกกรีนจะเลือกเลือกเองป้ายินดี ป้าไม่เคยมากีดกันพวกหนูเลยใช่ไหมฮะแต่เอาละที่เคลลี่บอกว่าต้องฟ้องผมเพราะสิบเดือนที่แกต้องต้องมาทนลำบากทนทุกข์ผมข่มขู่ผมพูดความจริงให้เลยนะครับผมไม่เคยข่มขู่เคลลี่เลยแต่ทำไมผมต้องทำหนังสือไป เพราะหลังจากนั้นเนี่ยหลังหลังจากที่ที่คุณเข้ามาบ้านผมแล้วเนี่ย ผมขอร้องว่าให้คุณรักษากติกาในบ้านผมแต่คุณทำไม่ได้ มีอยู่วันหนึ่งแม่เขาจับได้ว่าคุณ พาลูกสาว ผมไปไปงานลอยกระทงแล้วส่งภาพมาในอีเมลงานของลูกกรีนแม่แม่เขาจับได้ แม่เขามาบอกผมว่าเฮ้ยอย่างนี้มันก็ผิดกติกากันแล้วนี่ผมก็โทรศัพท์หาคุณแคลรี่คุณแคลรี่มาคุยกันหน่อยได้ไหมป้าคุยแกก็บอกผมว่าป้าเดี๋ยวผมขอจัดคิวละครก่อนนะเดี๋ยวว่างเมื่อไหร่ผมคุยกับป้ากับอาม่าแน่นอนเลยมาคุยกันสามฝ่ายเลยให้อธิบายเข้าใจเลย เราก็เออเขายังลูกผู้ชายอยู่ณขณะนั้น ปรากฏว่าผมลืมไปวันนั้น เมื่อเขาไปโทรกลับมาผมก็ลืมไปจนแม่แฟนผมบอกว่าให้เคลลี่โทรมาอย่างผมเออนึกขึ้นได้ผมก็โทรกลับไปหาเคลลี่ทันทีเคลลี่ก็ตอบผมว่า ป้า ผมอะคุยกับลูกกรีนละลูกกรีนบอกจะคุยกับป้ากับอาม่าเองผมก็เลยว่าเอ๊ะคุณเคลลี่ คุณรับปากผมมาคุยกันนะว่าเรื่องคืออะไรให้เรากระจ่างกันแต่คุณกลับให้ลูกสาวมาคุยผมแทน ผมผมก็เลยงงๆว่าที่ใช่ลูกผู้ชายจริงไหมเนี่ยคุณเคลลี่เนี่ยมันชักจะรู้สึกเปลี่ยนเปลี่ยนจุดประสงค์เข้าไปละเอาละผมก็รอว่าไม่เป็นไรถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวก็ลองดูว่าจะเป็นไงเป็นไงต่อไปนะฮะก็อาจจะมี ยอมรับว่าผมก็ตอนนั้นเครียดแล้วก็คุยกับลูกสาวบ้างคุยกับลูกกรีน ก็อาจจะกดดันลูกกรีนว่าต้องเลิกต้องอะไรต่างๆตอนนั้นผมกดดันกดดันลูกกรีนมากลูกกรีนก็โกรธผม นะฮะแต่ขณะนั้นเนี่ยผมเองก็ก็ผิดอย่างว่าคือเราไปกดดันลูกสาวเรามากเกินไป แล้วก็เขาก็กำลังจะมีละครต่างๆขึ้นมาซึ่งซึ่งแม่เขาก็บอกบอกให้ผม เผาๆลงมาหน่อยหนึ่งเราก็ต้องยอมถอยมาจนจนมีข่าวเรื่องคลิปต่างๆที่เขาไปเที่ยวเมืองนอกไปอะไรต่างๆซึ่งเราเองก็ก็ยังรู้สึก นั่นนะเขาเขาเขาคบกันแล้วบางทีมันก็ต้องก็ต้องยอมบ้างแต่แต่ตอนนี้มันมันเป็นเรื่องในโซเชียลมีเดียที่ทุกคนพูดถึงทุกอย่างถึงเราก็ต้องมาเรียกแคลรี่มาคุย ผมตามเขามาเป็นปีแล้วนะครับให้เขามาคุยกันดีกว่าอย่าจะเป็นเรื่องเป็นราวอย่างนี้เลยเพราะเป็นเรื่องราวไม่ดีโดยหนังสือที่ผมออกไปแต่ละฉบับเนี่ยผมก็เรียนขอความร่วมมือคุณรัตพงศ์นะฮะแคลรี่ธนพัฒน์นะแต่ผมก็ให้ทนายความโอเคท่านสำนักทนายความมีผมก็ลบทิ้งแล้วทำส่งไปขอให้มาพูดคุยกัน ส่งไปที่บ้านเขาก็แล้วมีคนรับ โทรหาเขาแล้วเขาก็ไม่รับ โทรหาลูกสาวผมลูกสาวผมยิ่งไม่รับใหญ่โกรธผมผมก็รู้แล้วว่าลูกสาวผมหลงเขาละ นะฮะเราก็ไม่รู้จะพูดยังไงแล้วก็ลูกสาวเราหลงเขาละก็ต้องก็ต้องก็ต้องพยายามสู้ความจริงให้ได้ นะจนวันนี้ผมพยายามตามเขาก็ไม่ได้ผมก็เลยต้อง สื่อหนังสือไปถึงผู้ใหญ่ช่องเจ็ดผมขออนุญาตท่านว่าช่วยตามแคลรี่ในศิลปินของท่านเนี่ยคุยกันได้ไหมในฐานะครอบครัวกันคุยกันให้เข้าใจ ใช่ไหมครับ ช่องเจ็ดก็ก็เอื้อเอื้อกรุณาผู้ใหญ่เอื้อ ถามคุณแคลรี่มามาคุยกับเราได้แต่การคุยแคลรี่ไม่ใช่มาคุยกับเราเขาส่งหนังสือมาครับโดยทนายความที่เขาขึ้นไปสัมภาษณ์ด้วยกันส่งวันที่ยี่สิบสิงหา นะขอแจ้งให้หยุดกระทำการรบกวนสิทธิส่วนบุคคล เรียนคุณจักรรัตน์ก็คือผมแล้วบอกให้ผม รบกวนสิทธิส่วนบุคคลนะเป็นเอกสารซึ่งเราคุยกันตรงนี้พอผมได้รับเอกสารนี้เสร็จผมก็ทำใจก็ต้องไปคุยกับลูกกรีนลูกกรีนก็บอกว่าเอางั้นป้าถ้ามันขนาดนี้แล้วหนูจะเลิกเขาสิ้นปีที่ผ่านมา ใช่ไหมพอเราก็เออเย็นใจหน่อยว่าเขาจะเลิกกันนะโอเคก็ยังดีเราก็ไม่ต้องยุ่ง ที่ไหนได้เพราะข้ามมาปีที่ปีห้าหกเขาฟ้องผมเลยเดี๋ยวจะเอาเอกสารนี้อ๋อปีอันหนึ่งที่ผม อาจจะเป็นว่า เป็นเพราะเรื่องวันรับถ้วยพระราชทานกินรีก็ได้ครับถ้วยกินรีซึ่งซึ่งซึ่งผมลงมาจากสงขลาเนี่ยจากสงไปไปเยี่ยมลูกสาวเพราะลูกสาวก็ได้ตำได้ถ้วยรางวัลพระกินรี คุณเคลลี่ก็ได้ใช่ไหมผมผมก็ไปรอยินดีลูกสาวผมผมเจอคุณเคลลี่ในงาน เขากับผมก็ยังไม่กล้าทักผมเลยฮะไม่ว่าไม่ว่าผมไม่ว่ากันทักกันนิดนึงก็ยังดีนะไม่เขาหลบหน้าเดินหนีเลยฮะผมต้องไปกอดลูกสาวผมแล้วก็ยินดีแต่แต่ตอนที่กอดลูกสาวก็ตกใจกลัวบอกป้ามาทำไมบอกว่ามายินดีกับหนูบอกลูกกินต้องสู้นะลูกกินนะผมก็กอดเขาแค่นั้นเองแล้วผมก็กลับเลยนะน่าอาจจะเป็นสาเหตุหนึ่งที่เขาอาจจะโกรธผมว่าผมมาเยี่ยมลูกสาวแล้วเขาหาว่าผมเนี่ยไปไปเปิดเผยเอกสารลับทั้งที่ผมไม่ได้สื่อไม่สัมภาษณ์ให้ใครเลยใช่ไหมทุกอย่างที่ผมทำเนี่ยผมทำได้เพราะรักลูกสาวเรา นะฮะเพราะฉะนั้นสิ่งที่ทำทุกวันนี้เนี่ยผมว่าจะผิดตรงนี้ว่าเราเราอาจจะ กดดันมากไปอย่างเงี้ยนะให้ลูกสาวเรามองมุมหนึ่งในตัวผม นะฮะผมก็ต้องขอโทษขอโทษคือยังไงดีก็ขอโทษลูกสาวเราด้วย แล้วก็ขอแนะนำคุณเคลลี่นะว่าคุณเคลลี่ เรื่องฟ้องร้องเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องที่ธรรมดานะครับถ้าคุณใช้วิธีฟ้องร้องอย่างเงี้ยผมว่าคุณเนี่ยคุณขอโทษพ่อแม่คุณไปกราบเท้าพ่อแม่คุณคุณไปกราบเท้าอากงอาม่าคุณคุณทำอย่างเงี้ยผู้ใหญ่ก็เดือดร้อน คุณทุกอย่างที่ผมมองดูเนี่ยคุณฟ้องเท็จหมดอะแต่ที่ผมจะไปฟ้องกลับคุณทำไมไงมันไม่มีประโยชน์สิ่งเดียวที่ผมว่าขอให้อยู่เป็นจริง ในโทรทัศน์ทุกวันนี้ที่ทุกคนดูอยู่เนี่ยแม้แต่กรีนกับแคลรี่สัมภาษณ์กันผมมองเห็นนะผมก็รู้ว่าลูกสาวผมรักคุณร้อยเปอร์เซ็นต์แคลรี่แต่ถามใจคุณว่าคุณรักลูกสาวผมร้อยเปอร์เซ็นต์ด้วยไหม ใช่ไหมครับท่านถ้าคุณลูกผู้ชายพอนะคุณรอสิครับอีกปีหนึ่งอดทนให้กินหนังสือให้จบอีกปีเดียวลูกผู้ชายจริงๆต้องรอใช่ไหมอดทนแล้วอีกปีนึงจบแล้วลูกสาวผมยังเลือกคุณผมยินดีเลยนะคุณแคลรี่ไม่จำเป็นต้องมาฟ้องร้องกันเลยแล้วผมไม่รู้ฟ้องคุณทำไม ไม่ผมก็ไม่ได้อะไรแล้วคุณฟ้องผมคุณก็ไม่ได้อะไร เราทั้งทั้งสองครอบครัวมันก็เดือดร้อนทั้งหมดอะนะสิ่งที่เกิดขึ้นแต่ที่ผมผมก็ไม่ได้จะพูดว่าคุณควรหยุดหรือผมหยุด นะฮะแต่ที่ผมให้สัมภาษณ์วันนี้ ผมจำเป็นต้องปกป้องลูกสาวผมผมขอโทษแฟนคลับขอโทษสื่อทางทาง มีเดียทุกคนที่เขียนว่าลูกสาวผมผมขอให้ว่าผมใจแล้วกันนะครับอย่าอย่าว่าลูกสาวผมเลยให้โอกาสลูกสาวผมนะฮะ ผมคง กล่าวแค่เพียงแค่นี้นะฮะขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
เอาล่ะขอขอบคุณที่มาจาก สปริงนิว
ค่ะ
ด้วยนะฮะแต่ว่าคือต้องบอกว่าเราเป็นน้องกรีนเนี่ยเราก็ลำบากนะ
ใช่ อืม
คนหนึ่งก็พ่อบังเกิดเกล้านะเธอ
คือพ่อค่ะคนนึงก็แฟนที่รักยิ่งตอนนี้อืม
อีกคนหนึ่งก็เป็นแฟนที่รัก เออมันก็ต้องบอกว่าคือพอฟังคุณพ่อแล้วเนี่ยคุณพ่อเนี่ยทางบ้านน้องกรีนเนี่ยก็ดูค่อนข้างที่จะเป็นคนที่เข้มงวด
ค่ะ ค่ะ
คือเขาเนี่ยประคบประหงมลูกสาวเขาแล้วน้องกรีนเป็น่ลูกสาวคนโตไม่เคยให้เรียนโรงเรียนสหเลยให้เรียนหญิงล้วนตลอดใช่
ใช ค่ะ อืม ก็คงห่วงดูน่าจะห่วงมาก น่าจะห่วงมากค่ะ
แล้วก็สาเหตุที่มาที่ไปที่ทำให้คุณพ่อเนี่ยส่งหมายไปฟ้องคุณเคลลี่เนี่ย
ค่ะ อืม
เพราะว่า ไปเห็นรูปที่ไปงานลอยกระทงด้วยกัน
อ่า <laughs> เป็นอย่างแค่นั้น มันดึกไงพี่เดียวเออลอยกระทงกันตอนมืดนะ
อ๋อเหรอเหรอ ก็ คือคุณเคลลี่เนี่ยได้ถ่ายรูปกับน้องกรีนแล้วทีนี้น้องกรีนคงขอรูปคุณเคลลี่ก็เลยส่งไปทางอีเมล
อ่า อืม ค่ะ
เผอิญว่าคุณแม่เห็น
แล้วพอเห็นอ่า
ก็เลยเรียกคุณพ่อมาดู
อืมเขาก็ตกใจเห็นพระจันทร์เห็นฟ้ามืด
อ้าว ไปลอยกระทงเพราะฉะนั้นต่อไปนี้นะครับให้ลอยกระทงกันตอนบ่ายสอง
ค่ะ กลางวัน ค่ะ
มันจะไม่ผิดกฎมันจะโอเค
อ่า ไม่แล้วเขามีนี่ไงเออมันมีวิจัยเยอะว่าแบบงานวันลอยกระทงเนี่ยจะทำให้แบบผู้หญิงเสียตัวเยอะคุณพ่อเขาก็กลัว
เขาห่วงแหละเขาห่วงลูกเออ เออ ลอยกระทงแล้ว เสียตัวเออเขาก็กลัวว่า ว่าเออแบบพาน้องออกไปตอนกลางคืนอะไรแบบนี้ก็เลยเหมือนเป็นการ
อืม ใช่ มันมืดไง
ก็ไม่ก็อยากไม่ได้อะไรแค่อยากคุยเฉยก็เลยส่งหมายสารไปเตือน
อืม อ่ะ
ก็คืออยากคุยกันด้วยด้วยดีเอ๊ะทำไมไม่โทรคุยกันก็ไม่รู้
<laughs> ไม่โทร ไม่โทรจดหมายไหมจดหมายธรรมดาคือได้
ส่งหมายไป ส่ง เออเอาล่ะอ่ะก็เป็นเรื่องของภายในจริงๆแล้วเรื่องนี้เนี่ยไม่น่าออกมาเป็นข่าวหรอกนะแต่ว่าพอมันเป็นเรื่องถึงส่งถึงศาลก็อ่ะเดี๋ยวรอเคลียร์เขาบอกวันที่ยี่สิบ
ค่ะอ่า ใช่ค่ะ อืม มันก็เลยเป็นประเด็นใหญ่ ค่ะ
นะฮะยี่สิบนี้ก็จะมีขึ้นศาลที่รัชดาทั้งคู่นะครับก็เดี๋ยวดูว่าน้องกรีนจะนั่งตรงไหนหรือนั่งกลางศาลเลย
ค่ะ ใช่ อืม
เพราะว่าเลือกฝั่งไม่ได้นะครับเอาล่ะก็เป็นกำลังใจให้กับคู่นี้แล้วก็ครอบครัวของน้องกรีนด้วย
ค่ะ ค่ะใช่
นะครับโอเคเดี๋ยวช่วงนี้เราพักเบรกกันก่อนแต่จะบอกว่า
ค่ะ
โอ พี วี โหนทรายวันนี้ให้รอ
อืม